ผมคงจะต้องพูดถึงคันหนึ่งคันนะครับที่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย แล้วก็สิ่งที่ต้องพูดถึงจริงนะคือเรื่องราคาปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้นะครับราคาเขาสตาร์ทที่450 บาทนี่มันคือคันที่เป็นคันแบรนด์นะครับเขาทำราคาแบบนี้ได้ยังไงนะครับ
Earth Day. Freedom in my life.
ครับสวัสดีครับวันนี้ ผมคงจะต้องพูดถึงคันหนึ่งคันนะครับที่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย <laughs> นะครับใช้คำว่าเฮ้ยอีกแล้วนะครับ ก็คือเจ้า Handing Compact นะครับ ซึ่งตัวนี้มาในระยะ 2.7 นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องพูดถึงจริงนะคือเรื่องราคาปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้นะครับเพราะว่า เจ้าตัวของHanding Compact นะครับตัวนี้นะครับระยะ 2.7 เนี่ยราคาเขาสตาร์ทที่450 บาทซึ่งโอ้นี่มันคือคันที่เป็นคันแบรนด์นะครับ แล้วก็ ถ้าเทียบกับราคาเนี่ยเท่ากับว่า มันสามารถ ผมไม่อยากจะใช้คำว่า เขาทำราคาแบบนี้ได้ยังไงนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าตกใจอีกอย่างนะครับนอกจากราคาก็คือประสิทธิภาพที่เขาให้มาแบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ เรามาดูว่าสิ่งที่เขาให้มาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยมันคืออะไรนะครับกับ Handing Compact No 1 ตัวนี้นะครับ กับเจ้า Compact นะครับตัวนี้ No 1 นะครับจะดูเห็นปลายไหมนะครับปลายไหมเขาเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่ปลายไหมแบริ่งนะครับแต่ว่าเป็นการเคลือบแบบพิเศษเพื่อให้ รองรับกับ เกม ที่เป็นเกมหนักหน่วงนะครับ จะสังเกต ถ้ากล้องโฟกัสนะครับแบริ่งเขาจะมีการเคลือบนะครับ ซึ่งถามว่ามีผลอะไรกับการใช้งานระหว่างมีแบริ่งกับไม่มีแบริ่งไหมส่วนตัวผมเนี่ยถ้าระยะสั้นอย่างนี้ผมว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่าการพันปลายสายเนี่ยคงจะไม่มีนะเพราะว่าคันมันเป็นระยะสั้นจะสังเกตอีกจุดหนึ่งครับมี นะครับแหวนกันระเบิดให้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับคันที่ลักษณะมี แหวนกันระเบิดให้ในลักษณะนี้นะครับ แน่นอนว่าคือการรองรับ เกมงานหนักนะครับสัมผัสแรกเลยนะครับที่ จับคันนะครับแน่นอนครับมีความเบาแน่นอนนะครับสำหรับ Compact No 1 ตัวนี้นะครับ ความเรียวเล็กกระชับมือนะครับ ก็ยังมีให้อยู่นะครับเต็มสูบ วันนี้นะครับ ก็ใช้ สายเมน10 ปอนด์ครับชิ่ง10 ปอนด์นะครับ10 10 เท่ากันเลย ตกแบบ balance แตะนะจ๊ะ Handing Compact No 1 นะครับ ในระยะ 2.7 เนี่ย น่าจะถูกใจสำหรับคนที่ชอบคันสไตล์เด้งๆ ตอนสะบัดปลายคันนะครับ ปลายคันเนี่ยจะขยับไม่เยอะนะครับ นั่นนะทำให้เราสามารถกำเหยื่อก้อนใหญ่ไปวางลงจุดได้ และใครที่ต้องการใช้คันรุ่นนี้เพื่อเก็บปลาไวนะครับ ตัวนี้จะตอบโจทย์เลย เพราะว่าช่วงจังหวะวัดนะครับ คันเนี่ยจะลงให้ทำให้
อีสกไซนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ
รับแรงกระชากต้นได้ดีนะครับ
สบายสบาย
ตอบโจทย์มากเลยสำหรับ สายควักนะครับ
นะครับ
โอ้โหนี่อีสกนี้ต้องมี โล1โล2นะจ๊ะ
อีสกนี่ไม่ต้องห่วง
ไซส์ขนาดนี้ คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าคันรุ่นนี้เจอกับปลานิลไซส์โล
ได้หลายช็อตแล้วนี่
ผมรับรองได้เลยว่าสายเหมาเนี่ยถูกใจคันรุ่นนี้แน่นอนนะครับ นะครับก็ feeling นะครับสำหรับ การสับปลาเข้ามาเนี่ยถือว่า เขาเรียกว่า คัดปลาหลังใจดีว่ะ <laughs> เรียกว่าวาร์ปได้เลย วาร์ปเลยก็ได้นะครับและนี่ก็คือ Handing Compact No 1 นะครับคันที่คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับปีนี้นะครับ ใครที่มองหาคันที่ราคาไม่แพงนะครับใช้งานได้ดีเนี่ยคันนี้ผมบอกตรงๆเลยว่าตอบโจทย์คุณแน่สำหรับการเก็บปลาที่รวดเร็ว
นะครับใน1คันประกอบไปด้วย คันนะครับ ห่อพลาสติกมาอย่างดี ซองนะครับ handing ตรงรุ่นไม่ใช่ของกรอบนะจ๊ะ ท่อนปลายอะไหล่นะครับสำรองให้1อัน ท่อนคันนะครับ3ท่อน นะครับโอ้หนาดี ตูด นะครับมีที่เกี่ยวสายเซฟให้ เล็กนิดเดียว27น้ำหนัก55 ถึง 59 กรัม ท่อนด้าม handing นะครับ มีโลโก้ handing นะครับบอกระยะคันตรงนี้นะครับระยะคัน 2.7 โอเคสี ท่อนปลายนะครับ 1.5 มิลนะครับพร้อมไหมคาร์บอน โอเคมีทำสีอยู่ตรงช่วงระหว่างรอยต่อนะครับปลอกกันระเบิด ปลอกอลูมิเนียมนะครับ โอเคนี่ดูกลางแดด
และนี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากเล่าให้คุณได้ฟังในวันนี้ สุดท้าย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้แค่ใครถ้าคุณยังรักในการตกปลา และผมจะนำเสนอคันดีๆมาให้คุณได้ชมอีกครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Earth Day. Freedom in my life.